สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็อยู่กันในเกมยันเดเระเช่นเคยนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยปอขอไม่เปิดกล้องแล้วกันนะคะ เพราะว่าปอเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆนะคะเสพกับเกมเนี่ยให้เต็มที่เลยนะคะ ก็วันนี้นะคะปอจะมาเล่นยันเดเระแบบใช้ mod นะคะ อันนี้นะคะจะเป็น mod ในธีมฮาโลวีนนะคะ คือว่า mod นี้เนี่ยถูกทำไว้เมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วนะคะ คือก็ค่อนข้างนานแล้วเนาะ แต่ว่าปอนน่ะก็เพิ่งจะไปหาเจอนะคะ แล้วก็มีความสนใจใน mod นี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าปอก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างชอบในเทศกาลวันฮาโลวีนเหมือนกันนะคะ ไปค่ะทุกคนค่ะ ไปลุยกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามันจะหลอนขนาดไหนนะคะทุกคน พึ่ม โอ้ my god โอ้ my god ทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมยันจังเนี่ย ถึงได้น่ากลัวขนาดนี้ก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนดูที่แววตาของเขาสิคะ โอ้โห คือเอาตรงๆไหมคะ เหมือนคนที่แบบว่าไม่ได้นอนอะอดหลับอดนอนมาเลยนะคะ <laughs> ก็คือว่ามีความน่ากลัวแล้วก็น่าขรึมๆหน่อยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะคือเป็นธีมในห้องนอนของเรานะคะ ทุกคนสังเกตไปที่ผ้าม่านสิคะว่ามันมีวิญญาณผู้ชายเนี่ยกำลังเกาะหน้าต่างอยู่นะคะอือเป็นยังไงคะทุกคน น่ากลัวไหมคะ <laughs> ก็ เราจะมาดูกกนของเรากันนะคะ ก็คือเป็นเซตเดิมเลยนะคะแต่ปอขอให้น้องเนี่ยใส่เป็นกกนอันนี้แล้วกันเนาะ <laughs> อันนี้คือจะเป็นแบบ จีสติงนะคะทุกคนไปฮะปึ๊บเรียบร้อยค่ะ แล้วทุกคนคะสังเกตสิคะว่าถ้าเดินเนี่ย โอ้โห น่ากลัวมาก กำลังเป็นซอมบี้อยู่หรือเปล่าคะเนี่ย หรือว่าเป็นแค่เพียงคนที่แบบว่าพักผ่อนน้อยหรือเปล่า <laughs> แล้วก็ทุกคนคะดูไปที่เตียงนอนสิคะ อันนี้คือจะเป็นธีมสีม่วงแล้วก็สีส้มหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะคะ อุ้ยตื่นเต้นมากๆเลยนะคะทุกคน อือหือ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวนะ นี่คือหน้าตาของฉันอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว และนี่คือหน้าตาของยันจังในร่างฮาโลวีนนะคะทุกคน อือก็จะบอกว่าภายในโรงเรียนเนี่ยจะเป็นโทนสีม่วงแล้วก็สีส้มนะคะ คือสวยเนาะ คือปอเนี่ยชอบโทนสีนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันดูสว่างตาแล้วก็ดูเกมเนี่ยมันน่าเล่นขึ้นมากๆเลยนะคะทุกคน เอาละค่ะ ก็คือว่าภายในโรงเรียนเนี่ยจะเต็มไปด้วยนี่เลยค่ะทุกคน ฟักทองนะคะ ฟักทองที่มีวิญญาณสิงอยู่นะคะ หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> สวัสดีค่ะคุณครู คุณครูสบายดีไหมคะอ๋อช่วงนี้เนี่ยคุณครูก็สบายดีจ้าหนู ได้เวลาสำรวจโรงเรียนแล้วนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ จะบอกว่าปอเนี่ยค่อนข้างชอบชุดนี้เลยนะคะ เพราะว่าชุดนี้เนี่ยมีความแบบว่าสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงเนาะ คือแบบคือมีความเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีแดง ทำไมหน้าตาของไลบารุมันเปลี่ยนไปล่ะคะ คือ คือจะบอกว่าหน้าตาของนางเนี่ยกลายเป็นตัวตลกนะคะทุกคน อ๋อ ฉันรู้แล้วว่าเธอเนี่ยกำลังคอสเพลย์ใช่ไหมล่ะ ไลบารุ ใช่แล้วใช่แล้ว ฉันน่ะกำลังคอสเพลย์อยู่จ้า หรอ อือหือ แต่ว่าชุดเธอเนี่ยมันน่ากลัวแล้วก็แถมดูนี่สิ หน้าตาของเธอเนี่ยก็น่ากลัวเช่นกันนะคะ หือ ก็คือว่านางเนี่ยกำลังคอสเพลย์นะคะ ในวันฮาโลวีนเนาะ มีความมโนนิดนึงนะคะทุกคน <laughs> โอเค โอ้โห ชุดโคตรน่ารักเลยค่ะ แล้วก็ถุงเท้าเนี่ยมีความเป็นแบบว่าลายทางนะคะ ฮัลโหลสาวๆ อื้อหือส่วนผู้ชายก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปเลยนะคะ แล้วก็รุ่นพี่ก็ยังคงเป็นสุดหล่อของเราคนเดิมเลยนะคะ รุ่นพี่คะสบายดีไหมคะ <laughs> ไปดีกว่าค่ะทุกคน ปึ๊บ โอ้ และนี่คือภายในโรงเรียนนะคะ โอ้โห คือปอชอบโทนสีนี้มากๆเลยค่ะ เออ อันนี้คือเป็นห้องของอาจารย์นะคะ ทุกคน ก็คือว่ายังเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็อันนี้คือห้องพยาบาลค่ะ โอ้ หวัดดี นางพยาบาล ไหน ก็คือว่านางพยาบาลเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยนะคะ คือยังเป็นชุดเดิมนะคะทุกคน ไปค่ะ ไหนปอขอไปดูห้องครัวหน่อยสิ ห้องครัวอยู่ไหนเอ่ย อ๋อ นี่ไงห้องครัวของฉัน ก็คือห้องนี้เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะคะ แต่ว่า เอ็น พี ซี เนี่ยเสื้อผ้าคือแบบสวยอะ มีความเป็นโทนสีดำแล้วก็สีแดงเนาะ อุ้ยเท่ชะมุดเลยเออนี่ขอเก็บมีดมาไว้แล้วกันนะคะ เผื่อว่าเราจะต้องใช้นะจ๊ะทุกคน และนี่คือห้องชมรมนักแสดงนะจ๊ะทุกคน ก็คือว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปเท่าไหร่เลยนะคะ ไปดีกว่าค่ะทุกคน เราจะมาสำรวจโรงเรียนกันนะครับ เดี๋ยวปอเนี่ยจะขออนุญาตนะคะ ขึ้นไปดูที่ชั้นสามนะคะ โอ้ เดี๋ยวนะ เออ ทุกคนดูนี่สิคะ อันนี้เนี่ยมันคือถ้วยนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยเหมือนจะเป็นลูกตาเลยนะคะ หื อน่ากลัวมากๆเลยทุกคน เฮ้ย ถือว่าเขาเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะคะเนี่ย ลูกตาของใครก็ไม่รู้นะคะทุกคน แต่ว่าจะต้องไม่ใช่ของเราแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวปอเนี่ยจะขอขึ้นมาดูอาวุธของเราสักหน่อยแล้วกันนะคะ คือปอเนี่ยอยากรู้ว่าถ้าเรามีหมวกเพิ่มล่ะคะ มันจะเป็นยังไง แต่ปอขอลองเปลี่ยนทรงผมหน่อยแล้วกันนะคะทุกคน เอาทรงผมไหนดีนะ ที่มันจะเหมาะกับธีมนี้นะเพื่อน ทรงนี้เนี่ยคือสวยเลยนะคะ นี่ไงหมวกทุกคน เป็นไง เดี๋ยวปอขอมาลองแต่งตัวนะคะ ให้มันเข้ากับธีมฮาโลวีนเนาะ ก็คือเราจะมาแต่งตัวเพิ่มนะคะ จะได้ดูน่ากลัวขึ้นนะคะทุกคน อันนี้คือเป็นแบบว่าเป็น หูยมทูตเนาะ อุ้ยโคตรเท่เลยอะดูดิ <laughs> และนี่แหละค่ะ คือห้องของผอ.นะคะทุกคน <laughs> เป็นยังไงล่ะ ฉันน่ากลัวไหมล่ะจ๊ะ เธอเนี่ยมันน่ากลัวจังเลยนะ แต่ว่า แต่ปอว่าหมวกเนี่ยมันดูใหญ่เกินไปนะคะทุกคน แต่ปอขอเปลี่ยนหมวกแล้วกันนะคะ มันใหญ่เกินไปนะคะ เฮ้ย ทุกคน ปอเจอแล้วค่ะ ไปลุยกันเลยนะคะ แล้วก็ว้าว ในที่สุดนะคะ มันก็มี อาวุธมาใหม่ด้วยนะคะทุกคน เอาล่ะทุกคน เออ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  และโอ้ ว้าว ว้าว my god และนี่คืออาวุธของเรานะคะที่อยู่ในมอดนี้นะคะ ก็คือว่าจะเป็นอารมณ์แบบว่าเป็นลูกอมยักษ์นะคะ แล้วก็มีสีส้มสีดำนะคะ อุ้ยโคตรใหญ่เลย บอกเลยว่าใครที่โดนเข้าไปเนี่ย ตายอย่างเดียวเลยนะคะ เอาเฮ้ยหวัดดี หวัดดี ขอโทษนะ แต่ว่า ฉัน อุ๊ย เอ้า มีคนเห็น ไปแล้ว โอ้ my god โอ้ my god มีคนเห็นทุกคน สวยแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะทุกคน เราเนี่ยไม่แคร์อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมาเพื่อฆ่าคนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะคือจะเป็นบนดาดฟ้านะคะ เอาเฮ้ย มีคนไปฟ้องอาจารย์แล้วว่ะ อุ้ย ทุกคนมีคนแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ มานี่สิ อือโอ้ บอกเลยว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็ เอาเฮ้ยทุกคน ทำไมนางตายท่านั้นน่ะ เอิ่ม อันนี้คือเธอกำลังตายท่ายากใช่ไหม คือเป็นท่าตายที่ค่อนข้างอุบาทมากๆเลย อุบาทมาก เออฉันขอโทษนะ ที่ฉันเนี่ยต้องฆ่าเธอนะเพื่อนยาก เพราะว่าฉันเนี่ยมันมีเลือดปีศาจอยู่ในตัวยังไงล่ะจ๊ะ ใช่แล้ว อืม ไปดีกว่าค่ะทุกคน ไปฆ่าคนต่อไปกันนะคะ เฮ้ย ห้องนี้มีสามคนใช่ไหม เราจะไปหาคนที่อยู่คนเดียวนะคะ ห้องนี้คือมีคนเยอะเนาะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลย คือบนโต๊ะเนี่ยจะเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนนะคะ แล้วก็หมึกปากกาให้เราเนี่ยเขียนไว้นะคะทุกคน โอ้ ก็ถือว่ามอดนี้เนี่ยเขาก็ค่อนข้างใส่ใจมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ไปต่อดีกว่านะคะ ให้ตายเถอะ คือตอนนี้เนี่ยฉันกำลังโดนจับได้เหรอเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะทุกคน เอ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะคือปอน่ะไม่แคร์อยู่แล้วนะคะ เอาเฮ้ย อ๋อ นี่ไง เจ้าสองคนนี้ ยังไงล่ะ ที่พวกมันเนี่ยไปฟ้องอาจารย์นะคะ ทำให้เราเนี่ยจะต้องซวยแล้วก็โดนจับได้นะคะ เออ ฉันว่าพวกเธอเนี่ยหาเรื่องผิดคนซะแล้วแหละ อยู่เฉยๆไม่ชอบใช่ไหม ทำไมถึงต้องหาเรื่องใส่ตัวด้วยก็ไม่รู้นะคะ เอาละฉันจะมาสนองเธอเอง เออ เออ เฮ้อ เรียบร้อยนะคะ โอ้ แม่สาวน้อย ไม่ต้องกลัวไปนะ ฉันคิดว่าการตายเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่หรอกนะทุกคน จะต้องทำใจให้มันสบายสบายนะเพื่อน โอเคไหม ฮือ <laughs> โอ้โห ทุกคนคือหน้าตาของตัวเราเนี่ยน่ากลัวมากอะดูดิ คือแบบหน้าตาโรคจิตมากๆเลยบอกให้ ไปละค่ะทุกคน ฉันจะต้องหนีกลับบ้านก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าฉันไม่หนีเนี่ย ฉันต้องแย่แน่ๆเลยค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวปอนะคะ จะให้น้องยันจังเนี่ยหนีกลับบ้านก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปอเนี่ยจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูชุดว่ายน้ำแล้วก็ชุดที่มาใหม่ของมอดนี้นะคะ ว่ามันจะสวยแล้วก็จะปังขนาดไหนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันต้องหนีกลับบ้านก่อนแล้วแหละ เฮ้ย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย ประตู ประตูปิดแล้วค่ะทุกคน เอาละในเวลาหนีกลับบ้านแล้ว แล้วไว้เจอกันนะพรุ่งนี้เช้า ไปก่อนละเพื่อน ไปแล้ว วู้ โอเคค่ะ อรุณสวัสดิ์จ้าทุกคน ให้ตายเถอะ เมื่อวานนี้เนี่ย ฉันเกือบจะไม่รอดซะแล้วแหละ แต่ว่าฉันก็รอดมาได้นะคะ ไม่มีใครจับได้ว่าฉันเนี่ยฆ่าคนตายไปถึง สองสาม คนเลยนะคะ เอาละทุกคนในเวลาลุยต่อแล้วนะคะ เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูชุดว่ายน้ำกันเนาะว่ามันจะสวยขนาดไหนนะคะ เพื่อนๆค่ะ ไปค่ะ ไปดูกันดีกว่านะคะทุกคน เอิ่ม ห้องน้ำ โอเค โอ้โห ทุกคน ทำไมห้องน้ำเนี่ย มันช่างดูเก่าขนาดนี้ก็ไม่รู้นะคะ น่ากลัวมากๆเลยค่ะ โอเคครับผม ปึ๊บ มา เรามาดูชุดกันดีกว่านะคะ เอิ่ม ขอเริ่มด้วยชุด เอิ่ม ชุดนี้แล้วกันนะคะ ปึ๊บ ไป ไปดูกัน โอ้ อันนี้คือเป็นชุดธรรมดาเลยค่ะทุกคน เออ แล้วก็ชุดว่ายน้ำ ฟึบ โอ้โห ทุกคน คือแบบมันช่างน่าผิดหวังซะเหลือเกินนะคะ ที่ไม่มีชุดว่ายน้ำของม็อดนี้เลยนะคะ โอ้โห แอบเสียใจนะคะเนี่ย โอ้ย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราใส่ชุดนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าชุดนี้ก็ไม่แย่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็สีสวยด้วยนะคะทุกคน เอาละค่ะ ไหนดูซิว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่าเนาะ แถวๆนี้นะคะ ก็เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรเลยนะคะทุกคน ก็คือรู้สึกว่ามอดนี้เนี่ยจะมีแค่เพียงอาวุธลับเท่านั้นนะคะ ที่อยู่ในห้องของผอ.เนาะ เออ ไหน ไอ้พวกนะ ว้า โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย ทุกคน โอ้ย มันคืออะไรอ่ะ เอาเฮ้ย มันเหมือนจะเป็นโลงศพเลยนะคะ แต่ว่าแล้วมันก็เหมือนจะบั๊กด้วยนะคะ แต่ว่าไอ้พวกนี้เนี่ย หน้าตามันดูน่ากลัวมากๆเลย ทุกคนดูดิ คือตาเขาหายไปแล้วก็ คนนี้ก็น่ากลัว คนนี้ก็น่ากลัว อือ วิ วิ ทำไมคนนี้เขาหัวเขาหายไป อย่าบอกนะว่า คนตรงกลางเนี่ยจะเป็นหัวหน้าของแก๊งนี้น่ะ โห คือปอรู้สึกว่าอันนี้นะคะ เหมือนมอดมันจะบั๊กเลยนะคะ ก็เลยกลายเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ โอ้ย น่ากลัวมากนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เพราะว่ามอดนี้เนี่ยมันก็นานแล้วนะคะ โอ้โห แต่เดี๋ยวนะ ทำไมเธอคนนี้เนี่ยถึงได้เดินท่าแบบนี้ล่ะคะ อ๋อ พอดีว่าช่วงนี้เนี่ยฉันน่ะพักผ่อนน้อยไปหน่อยน่ะ ก็เลยเดินก้มหน้าน่ะ อ๋อ แล้วไปแล้วไป คือพวกเธอเนี่ยนะ เหมือนจะเป็นซอมบี้แต่ก็ไม่ใช่นะคะ โอ้ สวัสดีจ้า หัวหน้าชมรมดอกไม้ สวัสดีจ้า เฮ้ยทุกคน ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ปอขอมาขโมยกุญแจเขาสักหน่อยแล้วกันนะคะ เพื่อจะมีอาวุธลับอยู่ในโกดังเนาะ โอเคค่ะ อึ๊บ อืม ทำการขโมยกุญแจ มา คิว โอเคครับผม เราได้กุญแจมาแล้วนะคะ คือแบบพวกนางเดินกันน่ากลัวมากเลยอะเดินหัวตกกันทุกคนเลยนะคะ อ๋อ ก็อย่างว่าเลยค่ะ เพราะว่านี่มันเป็นธีมฮาโลวีนนี่นา อุ้ยทุกคน ทำไมดอกนี้เนี่ย สีสวยสวยก็ไม่รู้นะคะ เอาเฮ้ย เดี๋ยวนะ เอาเฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 เหมือนฉันเนี่ยจะเจออาวุธลับชิ้นใหม่เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะทุกคนมันคืออะไรวะเนี่ย อ๋อ หน้าตาเนี่ยเหมือนจะเป็นรูปม้าเลยนะคะ เหมือนเป็นรูปหมากรุกเลยทุกคน เหมือนไหม เออ เหมือนมากๆเลยค่ะ โอเค ข้างในก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ แต่ว่าอันที่มันแปลกใหม่ก็คือจะเป็นอันนี้เลยค่ะ ฟึบ เห็นไหม ดูสิคะ น่ากลัวไหมเอ่ย ไหนๆก็ เอ้า ทุกคน เดี๋ยวนะ ก็คือ ฮะ คือเราฆ่าเขาไม่ได้หรอ คือพวกเธอเป็นคนหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเราถึงฆ่าพวกนางไม่ได้คะทุกคน เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย โอ้ไม่นะ พวกเขาเนี่ยอาจจะเป็นอมตะก็ได้นะคะทุกคน <laughs> เออ อมตะหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันต้องหาเหยื่อในการฆ่า เพราะว่าฉันน่ะอยากจะใช้อาวุธชิ้นนี้ ยังไงล่ะจ๊ะทุกคน อืม ในห้องนี้คือแบบคนเยอะเกินไปนะคะ คือน่าจะไม่ปลอดภัยนะคะ แต่เอ๊ะ ทำไมมอดนี้เนี่ยปอเนี่ยถึงไม่เห็นยันจังเลยล่ะทุกคน หรือว่ามันจะไม่มียันจังหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราขึ้นไปที่ชั้นด่านฟ้าก็ได้ค่ะ เออ ไม่เป็นไร อ๋อ มานี่สิ เออ โอ้โห โอ้โห มานี่เร็ว นางหัวเขียว คือว่าเราเนี่ยฆ่านางตายนะคะ ถึงสองรอบแล้วนะคะ <laughs> โอ้ my god นี่คือฉันจะใจร้ายไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยเหมาะกับการโดนฆ่านะคะ แล้วก็ผู้หญิงคนนี้เลยค่ะ คือผู้หญิงคนนี้นะคะ นางเนี่ยขึ้นมาเหม่อลอยแล้วก็มองไปที่ต้นไม้ต้นนั้นนะคะ หรือว่าเขาเนี่ยจะมีความหลังกับผู้ชายที่นั่นหรือเปล่าคะทุกคนสังเกตไหมคะ เอาล่ะ ถ้าเกิดว่าในเมื่อเธอเนี่ยกำลังอกหักจากความรักใช่ไหมจ๊ะ เดี๋ยวฉันน่ะจะมาดับทุกข์ให้เธอเอง โอเคไหมจ๊ะสาวน้อย เออ และนี่แหละคือการดับทุกข์ของฉัน ยังไงล่ะจ๊ะสาวน้อย <laughs> เอาแล้วคือเราจะลากไปไหนเนี่ย <laughs> ทุกคนคือแบบเราน่ากลัวมากเลยอย่างจริงนะคะ คือปอก็ค่อนข้างชอบมอดนี้มากๆเลยนะคะ เฮ้ย เออ ฉันเจอเหยื่อในการฆ่า คนต่อไป มีคนเห็นศพ เห็นศพเหรอ นี่แน่ โอ้ และตอนนี้เนี่ย ว้าย ไม่ โอ้ my god ทุกคน คือว่าเราเนี่ยฆ่าบุมบามไปนะคะ ทำให้โดนจับได้เลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ และฉันก็กลับมาที่ร่างของยันจังเช่นเคยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ปอก็ได้มารีวิวในการเล่นมอดฮาโลวีนเนี่ย ให้ทุกคนนะคะได้ดูกันครบถ้วนแล้วนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ย เพื่อนๆแล้วก็น้องๆจะชอบกันค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคน แล้วเจอกันนะครับ รักนะคะ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน